มาเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ นี่เจอนกนะคะ ไม่กลัวใครเลยนะคะ มาทักทายโอ้โหสวยงามนะคะ พร้อมกับมีปลาตัวใหญ่ใหญ่นะคะ จะมากินอาหารนะคะ ให้อาหารปลากันตอนนี้นะคะ ครูมุกกับน้องมาวนะคะกำลังให้อาหารปลากันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ นู่น ดูบรรยากาศนะคะ เด็กน้อยฝรั่งไปเที่ยวนะคะ ก็บอกว่าโอ้เมืองไทยร้อนมาก ตอนนี้ให้อาหารปลากันเป็นขนมปังกับเป็นอาหารปลานะคะ น้องหมาก็กำลังสนุกสนานตอนนี้ใช้กล้องส่วนตัวนะคะ ถ่ายรูปนก ถ่ายรูปปลานะคะ เรียนรู้นะคะวิถีชีวิตของคนไทยนะคะ อย่างสนุกสนานนะคะ ร้านอาหารนะคะ ก็จะตั้งอยู่ด้านบนนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ด้านบนผู้ รับใช้ บริการนะคะ ลูกค้าก็จะนั่งอยู่ด้านบน ส่วนว่าแม่ค้าที่ทำอาหารก็จะนั่งเรือในการทำนะ เจ้านี้จะเป็นผัดไทยนะคะ เป็นผัดไทย นะคะ ลูกค้าก็จะแน่นเลยนะคะ อีกร้านหนึ่งทางนู้นนะคะ ใกล้ๆเคียงกันก็จะเป็นแม่ค้าขายส้มตำนะคะ ขายส้มตำนะคะ ขายส้มตำตรงนั้น นะคะ ลูกค้าก็จะ นั่ง ด้านบนที่เห็นนี่ก็คือเป็นทางรถไฟนะคะ ทางรถไฟ ตอนนี้ก็ยังว่างอยู่ ยังไม่มีใคร ยังไม่มีรถไฟ ขบวนรถไฟมานะคะ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ฝรั่งน้อยนะคะ ก็กำลังพูดคุยนะคะ ว่าจะไปไหน ตอนนี้เรากำลังนั่งรอที่จะลงเรือไปเที่ยวกันนะคะ น้องมาวกำลังชิมน้ำมะพร้าวนะคะ ชิมแล้วก็คืนให้นะคะ ไม่ค่อยกินอะไรของไทยเรานะคะ เพราะว่าเพิ่งมาประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะคะ อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับรสชาตินะคะ อันนี้เอเดียนลองดูชิมดูเนี่ยชอบนะคะ บอกว่าอร่อย
Try not all.
อันนี้อร่อยนะ เพราะว่าดูดไม่วางนะคะ ดูดไม่วาง อร่อยกันนะคะ เรากำลังรอที่จะนั่งเรือชมวิวของ รอบๆแม่น้ำนะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาบ่ายโมงนะคะ ถึงจะถึงรอบ นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวที่จะลงเรือนะคะ ก็ช่วงนี้เราก็ ฟังเพลงนะคะ ฟังเพลงไปก่อนนะคะ ก็จะมีชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวแถวบ้านเรานะคะ สวัสดีค่ะ จะไปไหนคะ
จะไปนั่งเรือเที่ยว
นั่งเรือไปเที่ยว
คลองตลิ่งชันนี่
เออ ไปกำลังจะไปกันเร็ว ตามตามมาตามมาตามมานะคะ อันนี้ก็เป็นท่าเรือตลิ่งชันนะคะ ที่เรากำลังจะลงไปเที่ยวกันดูบรรยากาศเรือที่พาเล่นมานะคะพาไปเที่ยวนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาตินะคะหลังจากที่เราเปิดแล้วนะคะจะเป็นคลองน้ำอย่างนี้นะคะ เราก็รอยังไม่ถึงคิวเราเพราะว่าผู้โดยสารค่อนข้างจะเยอะนะคะ ไปเที่ยวก่อนนะ bye bye ก่อนค่ะ จะไปลงเที่ยวแล้วใช่ไหมคะเอเดียนมาไปแล้วไปแล้ว bye bye หน่อย
ยังดีเลทเวลาไม่เยอะ โอเค Mister, excuse me. Please sit for balance.
ตอนนี้เราก็ออกเดินทางแล้วนะคะ
For balance. Good afternoon, everyone. Hi, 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 hi. Thailand only อยู่ไหน คนไทย
นี่จะมีบรรยากาศโดยรอบนะคะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ
อ่าฮะ
ก็จะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะ Thank you everyone to visit ตลิ่งชัน Floating Market นะก็เป็นบรรยากาศแบบสบายๆนะคะ กับการท่องเที่ยวทางน้ำนะคะ กับตลิ่งชันทัวร์นะคะ This is ชักพระ Canal 1 hour อาคาย Let's go.
น้ำกระจายเลยนะคะสนุกสนานไปอีกแบบหนึ่งค่ะ
โอ้โห เสียงเจริญ Temple ตรงไปวัดหลวงพ่อสดนะคะ
บรรยากาศ บ้าน
นะ If what is turn on the left นะ
เรา
everyone you see
วันนี้อากาศดีก็เลยทำให้ เรารู้สึกว่าไม่ร้อนนะคะ
in front this is คลองมอน Canal. If what is turn on the left, you go to the
จะ อาจจะอยู่
เจ้าพระยา River and วัดอรุณ วัดโพ Grand Palace.
อันนี้ก็จะเป็นอุโบสถนะคะ ของวัดหลวงพ่อดำนะคะ ก็ทำได้สวยงามนะคะ วิจิตรศิลป์นะคะ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ ก็เป็นวัดที่เงียบสงบนะคะ ค่ะ
อ่ะ
อันนี้เป็นวัดเกาะ
กลับบ้านเราจ้า
นะคะ ที่อยู่ รอบๆแม่น้ำนี้นะคะ เมื่อกี้เราเข้าไปเยี่ยมชมข้างในแล้วค่ะ ก็สวยงามร่มรื่นมากเลยค่ะ กลับมาถึงจุดหมายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเที่ยวชมที่ตลาดน้ำกันนะคะ ตอนเช้านี้เราก็แค่เดินผ่านแล้วก็แวะซื้อบางจุดนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะ ซื้อขนมซื้อข้าวของกลับบ้านนะคะ เป็นยังไงสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ ทุกคนบอกว่าสนุกนะคะ
อ่ะโอเค everyone over there
จะเป็นภาพของที่มีสถานีรถไฟค่ารางรถไฟพร้อมกับเรือนะคะ
สวยมากนะบรรยากาศ ใครจะได้รูปสวยๆ
สวยงาม